สวัสดีครับผม พบกับทีมงานน่ารักจังเลยอีกแล้วครับผม กับบ่าวพันธุ์พื้นเมือง มื้อนี้ได้เป็ดมาลาบ ได้เป็ดมาย่างครับผม ทีมงานกำลังจัดเต็มร้อย จัดเต็มที่ครับผม นะครับ อีสานบ้านเฮา ยามมื้อแลงมาหาแนวกับแกล้ม หรือว่าหาแนวกินแลง กินข้าว รอบแรกก็ไปครับผม นี่ละ เดี๋ยวรอชมครับผม นี่ครับ มันเป็น อยู่ไสก็คือนี่ครับ หากับแกล้ม หรือว่าหาแนวกินแลงซี้แหละครับผม เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน กินนำเขานำกันจั่งซี้ล่ะ
เอา เชฟแล้วเชฟ
ไป
พวกนี้ดิเชฟ
เมนูเป็ดครับผม เป็ด
พวกนี้
เป็ดหนึ่งตัว
โค้งยังไงบังเสียงเลย
โอ้ ทางคุณเฮ็ดหยังครับ บ่าวอา
ทอดใบ ใบหูด
ใบบักหูด
หูด หูด
นี่ครับ ใบบักหูดครับผม
ใบม่วง
มื้อนี้พากันลาบเป็ด กันเป็ดครับผม แล้วก็ย่างเป็ดอีก เดี๋ยวเซฟใส่ครับผม เฮ้ย ไปใส่บะ ผู้ใดนอนน่ารักจังเลย
โอ้ มันว่างอยู่
เออ ยังระวังอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า อันนี้เป็นออกตัวครับผม บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง อยู่ด้วยกันสบายเลยล่ะ โอ้ เซฟเพิ่นมีสูตรเด็ดครับผม นี่เพิ่นมีสูตรเด็ดหมักย่าง กำลังกัน <coughs> พิจารณา เออ ซอสหอยนางรมอยู่ เมนูเป็ดนี่ มีอ่ำกับย่างครับผม แล้วก็เฮ็ดเล็บแตนเป็ดที่หนึ่งครับผม ผมกำลังสิเฮ็ดสู่ทีมงานกินอยู่นี่ พอดีไปเรียนสูตรมาแต่ไกลแต่โดน โอ้ นี่ละ ย่างเลยครับผม เป็นส่วนนั้น บ่ต้องเฮ็ดหยังเลย ต้มนี่กินดูแล้ว ใส่ใบม่อนครับผม ต้มหวา แต่ว่ามื้อนี้ย่างครับผม ใส่พริกผงข้าวคั่วเข้าไป ว่าไป ใส่แล้วบ่พริกผงข้าวคั่ว
รสดีคือใส่แล้ว ใส่อีกว่ะ รสดีคือใส่แล้ว
บ่ละ
เดี๋ยวจะสูตรเซฟครับผม ไปครับผม นี่แต่บ่าวอาเป็นผู้ทอด อย่าเอาลง อัน ไตอย่าเอาลงเด้อ เออ บ่ เออ เอาลงทางพี่
เพิ่นบ่ตับเลยบ่
เออ เพิ่น เซฟใส่เพิ่นมีเมนูเด็ดอยู่ แล้วครับผม ทอดลวนให้มันสุกก็พอ เออ
มันดอกน้ำมันติดหม้อก็
มันนั่งก็ออก
แต่ไฟเขาแรงเกิน
ไฟแฮงโพด
บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ขอแต่อัน เอา <coughs> มันสุกก็พอ นี่ครับให้บ่าวอาเพิ่นเป็นเชฟครับผมมื้อนี้
ให้นี่
ว่าเดี๋ยวเอาบอก
แพนเค้กแพนเค้ก มึงลืม
แฮงแฮงเด้อ
แพนเค้กนี่มึง
เชฟเพิ่นมีเมนูเด็ดครับผม มีเมนูเด็ด
เอาปิ่นนี่ ปิ่นมันเอาแต่โดดนะว่าในการแม่นความเพิ่น
ไตเป็ดสดๆครับผม เราสิมาซอยจุ แม่นบ่เชฟ ที่ว่าเดาถูกนะ ซอยจุเฮ็ดแจ่วกันเลย
บ่ มันพอดีเลย
โอ้ มื้อนี้สิลองจุไตเป็ดครับผม
บ่
โดยเชฟใส่
ว่าเดี๋ยวแบบสมัยใหม่เลย
มาครับมา
ครับพี่เลย
มาเลย
มาอยู่เป็นบ่อยู่
นี่ครับ ทางนี้กำลังย่างกันครับผม
ย่างมาหารถนอนหลับไปรถนี่ อื้อหือ
โอ้ แต่ว่าว่าอยู่ว่า
โอ้ ก็ยังคือเชฟว่าอยู่ว่าลูกติด
มีเมนูเด็ด
ไปคือนอนเจ้าซุมื้
อย่างไตเป็ดครับผม
เปลี่ยนเนาะ
โอ้ย แม่นจุไตเป็ด
ลุกบ่ได้ ก็หมายมันหนึ่งไปบ้านเจ้าอยู่ว่า
นี่ครับ เชฟใส่เพิ่นว่า
มันว่างบ่แล้วรถเครื่องนี่
ก้อยไตต้องกินกับขิงนิดหน่อยครับผม โอ้
ไหวก็มันน่าสิกลับขึ้นไป
เป็นจังได๋เชฟ โอ้ เพิ่นมีต้องมีหอมหัวแดงครับผม นี่ครับ
อยู่ไสก่อนอยู่
ก้อยไตเป็ดสูตรเชฟใส่ครับผม แต่เรากำลังหาแนวเมี่ยงอยู่
กูทำหัวหน้าคุณรอลงซาด
เออ โอ้ย
นี่นะครับ วิธีหาอยู่หากิน
เอาคำสิง
ค่ำแลงมา
เอารถมันนี่
ทีมงานหาเช้าเมาค่ำครับผม หาแนวอยู่ได้กินอยู่ที่ละ
ที่สิมีเลย
ได้การ
คือรถอ้ายนี่หว่า
โอ้
เอา
รถอ้ายมันนี่
โอ้ เมี่ยงเลยบ่
แล้ว
โอ้
นี่เราคนจำได้แล้วคำสิงว่าอยู่ นี่ก็เฮ็ดเวียกว่าอีพ่ออีแม่ว่า
นี่ครับ มีขิง แล้วก็มีหอมหัวแดง แล้วก็มีพริกขมๆ
ไตนั่น ไตเป็ด
ไตเป็ดเด้นี่
เอาเชฟเขาแล้ว
โอ้
เชฟก็เชฟ
เออ
ชีวิตแตกว่ากูแล้ว
กินไตเป็ดสดๆครับผม เชฟใส่ครับผม
เออ ของแท้นี่
เอ้ย
โอ้ บ่กล้า
บอกเอฟซีเนี่ย มาจากไหนครับ
เยอะงอนเลย ข้าน้องคือเพลงนี้เนาะครับ
เอ้ย คัก เฮ้ย บ่แม่นนั่นยังเขาเอิ้น
นี่เขา
โอ้ย ยังก็ซ้ำก้อยน่ะ
ซ้ำก้อย ก้อยไตครับผม โอ้ หมายถึงว่า โอเค
ก้อยอยู่แม่ ผู้หนึ่ง
นี่นะครับ เห็นเชฟใส่กินเป็นตาแซ่บเกิน ซอยจุ ไตเป็ดครับผม โอ้
มันจุก้อยนะ
<laughs> มื้อนี้เป็นตาแซ่บเกินเนาะ มาฟังเสียงครับผม ผมสิยำให้เบิ่ง ยำให้เบิ่ง
บริษัทเขาคงหยิบยัง
นี่ครับ ผมจะเฮ็ดเลือดแปลงเป็ด
ใส่ว่าบ้านบอก
สู่ทีมงานบ่าวไทบ้านกินเองครับผม
ใส่อันนั้นไปย่างใส่เลยเพิ่น
หนึ่งต่อหนึ่งครับผม เพราะว่าเขาตวงมาเรียบร้อยแล้ว
บ่เห็นมาน้ำสามใส่บ้านเฮาขาย
แต่ว่าต้องเติมนิดนึงครับผม น้ำ เพราะว่ามันต้องขอบพริก ไป รอส้มครับผม นี่เลยครับ หนึ่งต่อหนึ่งครับผม
เฮ้ย เจ้า
เลือดแปลงเป็ด
คือแต่ขวากระดามเจ้า
เซฟใส่ครับผม
ข่อยได้ขวากระดามเจ้าถึงยันนะดวงตัว
อื้อหือ บอกอยู่ ครับ เดี๋ยวรอให้มันเป็นวุ้นครับผม ไป เซฟ
เออ สุดยอดครับ
น่ารักจังเลย เออ จัดเลย คำโตๆ เลย โอ้ เพิ่นยังกัน ลืมบ่ได้ครับผม ก้อยไตครับผม ก้อยไตเป็ดดิบๆ เลย มา ไอ้มา
วันได้กินอันวันไปนิดเนาะ
ใช่เอาจานมาตกเขา
นี่ครับ เลือดแปลงเป็ดครับผม สูตรบ่าวพันธุ์เอง
มันจงยังเหนียวไว้นะ
โอ้ มันไว้ใส่ดูเพิ่น ไอ้
นี่แหละครับผม
เอาไหม
โอ้ ยามมื้อแลงมาหาแนวกับแกล้มครับผม แต่รอเซฟว่า โอ้ เพิ่นมัน นี่ครับ เลือดแปลงเป็ดแล้วก็ย่างหมักโดยแท้
มีพายเรื่องแล้วแหม ของแท้เอง แซ่บครับ
เออ เพชรอยู่หาเดี๋ยวหา
เผ็ดอยู่บ่ครับ